ขยี้กับสายฝนชีช้าง มาเล่นละครเรื่องแรกกับช่อง 3 สาวอแมนด้าก็เปิดตัวอย่างสวยงาม เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ จากบทคุณแพงสวยมั่นในละครมาตาลดานะคะ แล้วหลังจากนี้เธอจะมีผลงานอะไรอีก และเป็นแนวไหนบ้าง ไปขยี้มาให้แล้วค่ะ บอกเลยว่าละครชุก ได้ข่าวว่างานชุก
โอ้ยก็
มีหลายเรื่องด้วย
มีถ่ายละครมีเพิ่งปิดกล้องไปนะคะ เรื่องลมเล่นไฟน่าจะได้ดูกันต้นปีหน้า แล้วก็มีววันรักกำลังถ่ายอยู่ค่ะ แต่ละเรื่องก็คือ character แตกต่างกันมาก ก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันนะคะ ที่พอได้เข้ามาเล่นละครแล้วเนี่ยเราได้แบบทดลองบทบาทที่มันแตกต่างกันไป
ลมเล่นไฟเป็นยังไงคะ เห็นว่าแซ่บมาก
แซบลืมแล้วเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับพี่เชอรี่เข็มอับสรโอ้โห แล้วเขาก็คือแบบเป็นนางเอกในดวงใจของด้าและใครหลายๆคนเข้าฉากแล้วคือแบบต้องไหว้พี่เชอรี่ขอโทษนะคะ
มีพี่เชอรี่แล้วก็มี
พี่อเล็กใช่พี่อเล็กธีรเดชค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งววรรัก
ววันรักอันนี้ใส่แบลกรุบเลย <laughs> ฉีกเลยใช่หลากหลายเลยฉีกเลยน่ารักเลยเป็นผู้หญิงแก่นๆค่ะที่แบบต้องผ่านเรื่องราวต่างๆผ่านอุปสรรคต่างๆแล้วก็มาเจอกับพระเอก
ก็คือ
ที่ พี่เด่นคุณค่ะก็ เหมือนแบบเขาก็จะแบบร้ายๆหน่อยหนีออกจากเมืองกรุงเข้าไปในป่า
เห็นว่ามีเตรียมเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่อง
อุ้ยก็จะออก feel แก่นๆอีกค่ะใช่แก่นๆเข้าป่าอีกแล้ว บอกได้แค่นี้ เพราะยังไม่ได้แบบ fitting อะไร
ติ้งเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลยค่ะแต่รู้ว่ามีเรียนบู
เรื่องนี้บู
นี่ใช่บู บอกแล้วทุกแนวจริงๆ
สวยมั่นไปแล้ว สวยแซ่บสวยแก่นก็กำลังจะมา อยากเห็นสาวอแมนด้าในบทแบบไหนอีกบ้างคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง